สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาต่อจากรอบที่แล้วนะฮะ เอาที่ได้จากรอบที่แล้วนี่แหละมาเล่น เราไปลุยเลยดีกว่าครับ มาครับ เอ่อ สองจุดห้า นี่แหละฮะ ขอละ สองจุดห้า ครับ ตัวแรกยังไง ตัวนี้ไม่แตก นี่ตัวนี้ด้วยว่าตุ่นใหญ่ ตุ่นใหญ่ แตกไหม ไม่แตกว่ะ เออ เอาตัวนี้แตกเฉย มาดิครับ มาตัวต่อไป ตัวนี้ยังไง แตกให้ไหม ไม่ แต่ตัวนี้ ตัวนี้ ยังไง ไม่แตกว่ะ เปลี่ยนตัว เอ้า ไปโดน เอาได้ดิ โดนไม่กี่ทีก็แตกฮะ แจ๋วแจ๋ว นี่ตัวนี้ ตัวนี้จะแตกไหม ไม่แตก ตุ่นใหญ่ต่อเลยครับ ยังไง ยังไง เออ ตุ่นระเบิดก็เอา อ่า ตุ่นใหญ่ต่อ เอาได้เม่นมาครับ นี่ตัวนี้ แตกไหม ไม่แตกอีกแล้ว นี่ครับ โอ้โห แจ๋วครับ ทีเดียว รู้เรื่อง อ้าว แตกต่อ โอ้โห ต่อเนื่องครับ มาดิครับ งานนี้โคตรได้ เออ กระต่ายอีก มาดิ เอาขออีกตัว ยังไง ไม่ได้ว่ะ เออ นี่แล้วกัน ตัวนี้ อ้าว เรียบร้อย ได้มาอีกแล้ว เป็นไง โอ้โห เอาเรื่อง ตัวนี้ แตกดีครับ แตกดีครับวันนี้ ต่อครับ อ๋อ ไม่น่าทักเลยฮะ ไม่แตกเลยฮะ เอาตัวนี้ดีกว่า ยังไง เรียบร้อย ได้มาแล้วครับ ตัวนี้ น้องเม่น น้องเม่น ยังไง แตกไหม แตกหรือเปล่า ไม่แตกเอา นี่ดีกว่า เออ แตก ตัวนี้แตกว่ะ ตัวนี้ยังไง นิ่งกิ๊บ ไปต่อครับ ตัวนี้ ยังไง จะแตกหรือเปล่า จะแตกไหม ไม่แตกว่ะ ตัวนี้ ยังไง แตกไหม ไม่แตกว่ะ เออ ได้นี่มาก็ดี ขออีกตัว ตัวนี้แตกไหม จะแตกไหมครับ เปลี่ยนตัวดีกว่า เอาตัวนี้ตุนใหญ่ตุนใหญ่เลย จะแตกไหม อืม ตุนระเบิดก็ได้อ่าทีเดียวรู้เรื่อง ขอตุนใหญ่อีกตัว แตกไหม ตุนใหญ่ยังไง นี่เรียบร้อย เอาดีครับ มาดีครับ พอผมว่าผมขอตัวก่อนดีกว่าครับวันนี้ ก็ได้ถือว่าได้อยู่นะ บวกอยู่ดีกว่าเสียครับ ตีต่อไปอาจจะเสียก็ได้ฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ